โอ้พากันมาเฮ็ดหยังเนาะนี่ครับนี่ โอ้ สวัสดีครับชาวเฟซทุกคน
ตอนนี้กำลังขุดหูปู
มื้อนี้บ่มีแนวเฮ็ด พากันมา
นี่ปูในกระทุงนั่นต้อง
หาก้นแง่โอ้ก้นแง่หรือก้นปูครับนี่ โอ้อีปูบ้านเฮาเนาะ
โอ้
ปูนา
ลูกพี่สับ
โทษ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 โอ้ไข่ใหญ่อยู่บ่นี่
ดองมันโอ้ไข่ โอ้ลูกเต็มนี่
โอ้ตาย
ลูกพี่สับดองมัน
เอาไปเฮ็ดหยังกินครับนี่
สิเอาไปเฮ็ดพันธุ์มันดับแล้วน
อ๋อสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์เอาไปเลี้ยงบ่ครับนี่
กปากห่างกินมันดักเบิดแล้วสิเอาไปเฮ็ดพัน้ธุ์ไว้
โอ อันนี้กับปลาล่องนะครับนี่
ขุดปูนี่ เมียนี่ ให้เมียขุดนี่มันสิดีเด้เพราะว่าครับจกเลิกก็แรงคักครับ
โอ้แม่นบ่ครับ
จกไปแล้วจำแขนมาแล้วเนี่ยเฮาก็จกที่หลังบัดนี้
โอ้ <laughs> จกน้ำก้นเลยบ่ครับ
จกแล้วก้นมันบัดนี้ แทนที่มันสิอื้อมือกระปูมันคาบครับ คาบมือเมียอยู่ใต้เมียเพิ่นอื้ออื้อผัวมันเด็กเน็กเด็กกันนะ ก็เลยมีปัญหา
โอ้ได้อีกตัวครับนี่
อันนี้มันเป็นปูคนละสายพันธุ์ดิมันสองสายพันธุ์นะ
มันมีสายพันธุ์อย่างนี้นะครับนี่
อันนี้เพิ่นเดี๋ยวนี่ปูแดงครับนี่ปูแดงอันนี้
โอ้นี่ปูแดงครับพี่น้อง
ปูแดงมันจะตัวอ้วนครับนี่ตัวอ้วน
โอ้ปู
ตัวอ้วนเด้
บ่แม่นปูนาอันบ่ครับนี่
กับปูโคกครับอันนี้ แต่ว่ามันมาผสมกันมันบ่มีหม่องอยู่มันมาอยู่นี่
โอ้ครับผม
มาอยู่น้ำไหนา นี่ตัวหน้าตามันเป็นจังซี่แหละ
โอ้
อ้วนเบิ่งไข่เต็มท้องครับ
อ้วน โอ้แดงอยากออก เหลืองๆนะครับเนาะ
ครับครับแม่น
โอ
บ่คือ้ปูนาเฮาดอกอันนี้มันสิใหญ่กว่ามันสิอ้วน
ครับผมครับครับครับ
อ๋อคิวบอกอันนั้น
ยังอีกหลายอยู่ครับมื้อนี้ว่าง
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งหูมันนี่หูมันสิลักษณะจังซี่ล่ะนี่
มาเบิ่งหูมันครับนี่ โอ
มันสิอยู่จังซี่ล่ะนี่จุ่มกันอยู่
้ มันสิอยู่จั่งซี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ บ่ฮู้เด้นี่
เอาไปลาบก็แซ่บปูนี่หั่น้
โอ
เฮ็ดกินได้หลายอย่าง
ครับผม
คนไปลาบไปอ้อมก็ได้
โอ้ ไปลาบไปอ้อมไป
แม่นครับ
อ้อเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ้อแม่นแท้อ้อใส่ผักกระแยง โอ้หอมคัก
โอ้ยเป็นตาแซ่บ เว้ามาน้ำลายเหี่ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เว้ามาน้ำลายเหี่ย
ครับผมครับครับครับ
พูนพูนนะพูนกำลังขุดอยู่พูน
โอ้เบิ่งวิธีการขุดนะครับบัดนี้ ขุดจังไดมันจังค่อยสิได้อีปู
รถไผล่ะเข้าบัดนี้
รถไอ้ พ่น อันว่างจากขับรถ ก็มาหางานอดิเรก
ขุดกระปูขาย
อัน นี้วิธีขุดนะครับนี่ครับ แต่ว่าเสียมกับปรากฏว่าน้ำยาวยาว ดินมันแกนหรือไดบุ
เสียมพิเศษเนาะ
บ่ยาวบ่ได้ครับเพราะว่ามันปูมันเลิกครับ
หูมาเลิก ตั้งสุดทางไม้ไผ่นี่พอดีเลยเพิ่นสิได้ปู
โอ้ได้กินบ่เนาะพี่น้องไงวันนี้ โอ้ คือขุดน้อยแท้เนาะครับนี่ มันสิบ่ทับโตมันซะบ่
บ่คือดอกข่อยว่า
โอ้ย บ่คือบ่นี่
โอ้ย เซาๆ เมื่อยๆ บ่คือ บ่คือ
โอ้
ไอ้โดนฮู้นี่หยังมัน
ตัวปูนปูแดง
โอ้ คือสิบ่ได้กินเนาะครับบัดนี้
เซาๆ ฮู้นี่ยกเลิก
โอ้ คนขุดปูก็คนใหญ่ๆ แต่ว่าขุดบ่ได้ปู จักมันเป็นจั่งใดปู โอ้ บ่เบิ่งฮูปูแดงครับ บัดนี้ฮูปูแดงมันเป็นลักษณะจั่งใด
เออ เอาไว้นี่ เดี๋ยวจะมาขุด
โอ้ นี่ครับ นี่ฮูปูแดงมันสิเป็นเรียบๆ ครับ
ตามธรรมดามันแล้วนี่ การผมมักฮูนี่ ฮูปูนี่ ผมบ่ได้มักฮูใหญ่ปานนี้เด้ครับ ผมมักฮูน้อยๆ
โอ้ มักฮูน้อยๆ <laughs> โอ้ แต่ว่าอันขุดฮูปูแล้วบัดนี้ มันมีฮูหยังแน่นอบัดนี้ ทั้งฮูปูฮูหนู
โอ้ มันกินแมงเม่า
โอ้ ปูก็กินฮอดแมงเม่านะครับ นี่ครับ
โอ้ มันกินคู่ศัตรูมันเลยครับ
นี่ครับ
แมงเม่านี่
มันกินได้เบิดเด้อ
นี่ครับ
คู่ศัตรูมันตัวนี้
โอ้ อันนี้ก็ฮูปู
เพราะว่าแมงเม่ามันสิตอดมันบ่ได้เด้ มันมี
โอ้ เอา ผมกะบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็ขอตัวไปแล่นดินจักบาทก่อน <laughs> มื้อหน้ามื้อรุ่นเดี๋ยวสิพามาเบิ่งฮูบึ้งบัดนี้ เดี๋ยวสิพาไปขุดฮูบึ้งเที่ยวหน้า มื้อนี้ก็ขอพอส่ำนี้นะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ